ครับผมสวัสดีครับ ผู้ที่กำลังติดตาม ให้ความสนใจเกี่ยวกับพายุโนรูแล้วก็น้ำท่วมครับ ตรงนี้อำเภอสังขะครับ ถ้าเลี้ยวไป ฟังทางนี้ ฟังทางด้านหลังของรถกะเขาในอำเภอสังขะ
สุรินทร์
สุรินทร์ครับ
ครับสุรินทร์
ถ้าไปทางหน้ากะ24ครับ ตรงนี้ผมเคยถ่ายเพิ่งทีนึงแล้วครับอาทิตย์ก่อนนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นน้ำยังบ่ทันมาครับ ตอนนี้น้ำมาแล้วครับ สภาพ นะ ตอนนี้นะครับวันที่30 กันยายน 65ครับ ปริมาณน้ำก็จะประมาณนี้แหละครับ ไหลเร็วเติบอยู่ครับน้ำแรงเติบอยู่ ร้านค้าร้านขายก็จะประมาณนี้แหละครับ เบื้องระดับว่าสูงส่ำใดครับเบื้องท้ายรถ ประมาณนี้ครับ ประมาณ20 เซนได้บ่ ได้เด้เนาะ
อุ้ยกลัว
ประมาณ20-30 เซนนะครับถนนเนี่ยครับบ่แม่นคลอง ก็ถือว่าไหลเร็วเติบครับ หน้าสหกรณ์สังขะครับนี่ครับ เป็นถนนเส้นระหว่าง ออกจากอำเภอสังขะมาครับ สิไปหา24 24อยู่ข้างหน้านะครับ ถนน24ปริมาณน้ำก็จะประมาณนี้แหละครับ อัปเดตล่าสุด30 กันยายน 65ครับ
ยังไงคอยมันมาแห้ง
ช่วงนี้บ่รู้เลยนะครับว่า ถนนฮอดไสคลองฮอดไสก็เบิ่งแนว เสาไฟเอาครับ นี่สิมี กาด สังเกตกาดครับ กาดริมทาง คือรถเล็กมอไซค์รถเก๋งนี่มาบ่ได้เลยครับ เดี๋ยวเครื่องดับ
คือมันจืด
ทะเลสังขะครับ เบิ่งเวลารถตัดกันครับนะครับ ถึงครึ่ง ถ่วมไฟตาครับ ถ่วมไฟส่องหน้าเลย
รถทหารตัวนี้ไหมวะ
แม่นครับพอดีรถพีทหารผ่านมาพอดี นี่ครับระดับน้ำ รถพีทหารตรงผ่านมาพอดีครับ ประมาณนี้ครับ โอ้เวลารถตัดกันน้ำก็ ชอดขึ้นมาถึงหน้ารถเลยครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอาคารนี่ยังเป็นปั๊ม อาจจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ อัปเดตล่าสุดครับ สถานการณ์น้ำอำเภอสังขะครับ เพราะพรุ่งนี้มันเป็นแอ่งกระทะ ขึ้นไป2 4กันนาที สูงแล้วครับ คลิปนี้ยาวแน่นะครับ มาตัดต่อ ข้างหน้าก็จะ เห็นผิวถนนแล้วครับ
มีปูนไหม
เสียหายนะครับ เป็นลานอุปกรณ์ก่อสร้างครับปูนครับ แช่น้ำเลยครับ พี่น้องเห็นบ่นะ
ไปน้ำขอเส้นเสือ
แม้แต่พลังใบยังบ่อยู่เลยครับ พี่น้องพลังใบเฮาหายแล้ว วันนี้ปิดทำการชั่วคราวครับ
โปรดให้ความสนใจในการขับรถ
แจ้งเตือนคนขับด้วยครับบ่ได้แจ้งเตือนผม <laughs> พื้นที่ตรงนี้มันจะต่ำครับเป็นพื้นที่รับน้ำ นี่ครับ ที่แยกตัดกับ24ตรงนั้นถนนจะสูงครับ โอ้ครับเบิ่งกระแสน้ำครับ นะครับบ่แม่นธรรมดาเลย เวียนหัวลายตาในกระวดเอานะครับเพราะว่า บ่มีกันสั่นครับ นี่ครับ พ่อปอหรือว่าบรรเทาสาธารณภัยครับ พี่น้องห้องตึกแหครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้เวลา 10 โมงครับ มูลนิธิร่วมกตัญญูเฮาครับ บรรยากาศสดๆ 10 โมง วันที่ 30 กันยายนครับ 65 ครับ เอาสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ผู้น้ำท่วม ทั้งตึกแหทั้ง ใส่ม่องใส่ด่างครับ พี่น้อง วิกฤตให้เป็นโอกาสครับ อันนี้ก็จะมีศูนย์อำนวยความสะดวก เพื่อพี่น้องน้ำท่วมครับ เส้น24ครับผม เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมครับ